เป็นการแข่งขันกีฬากาบัดดี้นะครับของสถาบันการศึกษาวิทยาเขตกระบี่ ครั้งที่สามสิบเจ็ดนะครับ ซึ่งวันนี้ได้กราบเรียนเชิญ ท่านดรนิติเทพพิทักษ์สา พิทักษ์สานุรักษ์นะครับเป็นประธานในพิธี
ผม นายรงช่วยเอื้อผู้ช่วยอธิการบดีสถาบันการศึกษาวิทยาเขตกระบี่ ในนามของคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬากาบัดดี้ กีฬาสถาบันการศึกษาแห่งประเทศไทยครั้งที่สามสิบเจ็ด พระศึกษาเกม ในระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขอขอบคุณท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีเป็นอย่างสูงที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันในครั้งนี้ การแข่งขันกีฬา สถาบันการศึกษา ดำเนินมาตามนโยบายของกรมศึกษาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด และได้ดำเนินการแข่งขันกีฬาหลายชนิดกีฬามาโดยตลอด สำหรับกีฬากาบัดดี้นั้น ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองในการแข่งขันซึ่ง มีทีมเข้าแข่งขันทั้งหมด เจ็ดวิทยาเขตด้วยกันประกอบด้วยวิทยาเขตสุพรรณบุรีวิทยาเขตเชียงใหม่วิทยาเขตมหาสารคามวิทยาเขตอ่างทองวิทยาเขตสุโขทัยวิทยาเขตศรีสะเกษและวิทยาเขตกระบี่ โดยได้รับความร่วมมือในการจัดการแข่งขันเป็นอย่างดีจากสถาบันการศึกษาส่วนกลาง จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีจากสมาคมกาบัดดี้แห่งประเทศไทย บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้ให้โอวาทและกล่าวเปิดการแข่งขันกีฬากาบัดดี้ ในกีฬาสถาบันการศึกษาแห่งประเทศไทยครั้งที่สามสิบเจ็ดพระสาเกมขอกราบเรียนเชิญครับ
สถาบันการพละศึกษา ท่านแขกผู้มีเกียรติคณะนักกีฬาผู้ฝึกสอนคณะกรรมการผู้ตัดสินผู้ร่วมกิจกรรมและคณะกรรมการจัดการแข่งขันทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬากาบัดดี้กีฬาสถาบันการพละศึกษาแห่งประเทศไทย ครั้งที่สามสิบเจ็ดพละศึกษาเกมในครั้งนี้ กีฬากาบัดดี้ได้สร้างชื่อเสียงให้กับวงการกีฬาไทยมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในระดับเอเชียและระดับโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สถาบันการพละศึกษา ได้มีบทบาทสำคัญยิ่งในการส่งเสริมและพัฒนากีฬาบัดดี้นี้นะครับแล้วเท่าที่ผมทราบนะครับสถาบันการพละศึกษาของกระบี่ก็มีนักกีฬาที่มีชื่อเสียงแล้วก็ นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศไทยในการแข่งขันกีฬาหลายๆชนิดรวมทั้งสถาบันการพละอื่นๆอันนี้ก็ต้องชื่นชมยินดีเป็นพิเศษที่ทำให้กีฬานี้กว้างขวางและเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นที่จริงกีฬานี้คนไทยก็รู้จักเล่นเหมือนกีฬาพื้นเมืองอยู่แล้วแต่ไม่ได้เป็นกติกาสากลเมื่อการพละได้ดำเนินการ กิจกรรมกีฬานี้ก็ทำให้เป็นที่รู้จักและเป็นที่ยอมรับแล้วก็ผมหวังว่ากีฬาอันนี้ก็จะเป็นกีฬาสากลในอนาคตต่อไป จากคำกล่าวรายงานของท่านรองอธิการบดีสถาบันการพละศึกษาประจำวิทยาเขตกระบี่ประธานคณะกรรมการดำเนินงานโดยสถาบันการพละศึกษาได้มอบหมายให้สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตกระบี่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในครั้งนี้ขอขอบคุณสถาบันการพละศึกษาที่ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันทุกวิทยาเขตคณะกรรมการผู้ตัดสินและคณะกรรมการดำเนินงานทุกคนที่มีส่วนร่วมในครั้งนี้ผมขออวยพรให้ผู้เข้าร่วมการแข่งขันประสบความสำเร็จความปลอดภัยและได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่พร้อมที่จะก้าวไปสู่การเป็นตัวแทนของประเทศต่อไปในอนาคต ในนามของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีที่ได้มีส่วนร่วมในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ถือโอกาสนี้ยินดีต้อนรับทุกๆท่าน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดการแข่งขันกีฬากาบัดดี้กีฬาสถาบันการพละศึกษาแห่งประเทศไทยครั้งที่ สามสิบเจ็ด พละศึกษาเกมณบัดนี้ขอบคุณครับ
ครับก็เชิญนักกีฬาเข้าที่เข้าที่พักแล้วก็พักผ่อน นะครับ ขอมีเขตแรกนะครับคู่แรกนะครับวันนี้ก็
ครับสวัสดีครับ ท่าน ผู้ชมที่เคารพครับ สถาบันการศึกษาวิทยาเขตกระบี่ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนากีฬากาบัดดี้ของชาติ ซึ่งกีฬากาบัดดี้นั้น ต้องยอมรับว่าเป็นกีฬาที่อาจจะใหม่สำหรับหลายๆท่าน แต่เป็นกีฬาที่ มีมา ยาวนานพอสมควรตั้งสมัยพุทธกาลนะครับ แล้วก็สถาบันการศึกษาวิทยาเขตกระบี่ได้ร่วมกับสมาคมกาบัดดี้แห่งประเทศไทย ครับได้ร่วมกันพัฒนาและยกระดับกีฬากาบัดดี้ จะได้มีการเรียนการสอนนะครับการฝึกโดยใช้สถาบันการศึกษาวิทยาเขตกระบี่นะครับเป็นที่สำหรับที่ตั้งศูนย์ฝึกนักกีฬา ซึ่งปัจจุบันนี้ กีฬากาบัดดี้ของประเทศไทยนั้นก้าวไปสู่ระดับเอเชีย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกม นักกีฬาที่ผ่านศูนย์ฝึกมาก็ได้รับรางวัลเหรียญเงินในกีฬาเอเชียนเกมที่กวางโจว หรือในกีฬาเอเชียนบีชเกมนะครับที่เมืองไหหยางประเทศจีน และ ในระดับโลกนั้นนักกีฬาที่ผ่านการพัฒนาก็ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงนะครับระดับรองอันดับสองนะครับรองชนะเลิศอันดับสองในการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่ประเทศอินเดียนะครับที่เพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้ในกีฬาสถาบันการศึกษาเนี่ย ถือว่าเป็นครั้งที่สองในการแข่งขันกีฬากาบัดดี้นะครับ ก็มีทีมเข้าร่วมแข่งขันกันนี้นักกีฬาได้พัฒนายกระดับ และก็นักกีฬานั้นสามารถจะเป็นตัวแทนของประเทศไทยซึ่งเราหวังว่าในอนาคตนั้นนักกีฬาเหล่านี้นะครับจะเข้า มาสู่การเป็นตัวแทนของประเทศไทยจากทั้ง สิบเจ็ด วิทยาเขตนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักกีฬาที่มีการแข่งขันในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ กีฬาเยาวชนแห่งชาติกีฬาชิงแชมป์ประเทศไทยถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับทั้งกีฬากาบัดดี้ปกติและกาบัดดี้ชายหาดนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากีฬากาบัดดี้นั้น จะเป็นทางเลือกหนึ่งหรือเป็นกีฬาชิ้นหนึ่งที่ทำให้ประชาชนคนไทยและเยาวชนไทยนั้นได้มีโอกาส โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดกระบี่นั้นได้นำยุทธศาสตร์ของกีฬากาบัดดี้มาเป็นยุทธศาสตร์ของการพัฒนาสู่การท่องเที่ยวนะครับ มุ่งสู่การเป็นเจ้าภาพร่วมกันกับจังหวัดในฝั่งอันดามันในการเป็นเจ้าภาพกีฬาเอเชียนบีชเกมนะครับที่จังหวัดภูเก็ตในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับก็ก็เชิญชวนครับหลายๆท่านที่มีความสนใจมาฝึกและมาเล่นกีฬากาบัดดี้ทั้งการเป็นผู้เล่นผู้ฝึกสอนและผู้ตัดสินและอนาคตข้างหน้านั้นในประมาณเดือนกันยายนนี้จังหวัดกระบี่ก็จะมีการจัดอบรมสัมมนาผู้ฝึกสอนและผู้ตัดสินในระดับนานาชาติครับก็ขอเรียนเชิญครับขอบคุณครับ